สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการสร้างไฟล์ .exe นะครับ นะที่สร้างจาก โปรแกรมภาษา Python นะครับ แปลงเป็นไฟล์ .exe โดยใช้แพ็กเกจที่ชื่อว่า Cx_Freeze ตรงนี้นะครับ ซึ่งคำตอบทั้งหมดเนี้ยผมหามาได้จาก ChatGPT นะครับ นะ ก่อนอื่นเลยเราจะสร้าง ไฟล์ที่เป็นโค้ดภาษา Python ของเรานะครับ ก็จะเป็นไฟล์ main dot py ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ ประกอบไปด้วยโค้ดคำสั่งง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นโค้ด print hello world ธรรมดานะครับ จากนั้นนะครับก็สร้าง ไฟล์ที่ชื่อว่า setup dot py นะครับ เอาไว้สำหรับ config ค่าต่างๆของโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ name นะครับ name ก็คือชื่อของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ executable name ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อของโค้ดภาษา Python ของเรานะครับ ซึ่งก็คือ main dot py ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ option ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าแพ็กเกจที่เราต้องการ include เข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่เราใช้ YOLO วี ห้า นะครับ หรือว่า วี แปด ก็แล้วแต่นะครับ ฟังก์ชันแพ็กเกจ torch ตรงนี้ก็จะต้องถูกกำหนดเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แพ็กเกจอื่นๆด้วยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิว ที ไฟว์ นะครับ ทุกอย่างต้องระบุไว้ในนี้ ไม่งั้นโปรแกรมเราจะไม่สามารถรันได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมไม่ได้ include นะครับ ไม่ได้ include ตัวของแพ็กเกจใดๆเลยนะครับ ผมก็เลยคอมเมนต์บรรทัดนี้ทิ้งนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือไฟล์ config นะครับ จากนั้นนะครับ เวลาเรารันนะครับ เวลาเรารันเนี่ย เราจะรันแค่ python setup dot py ก็คือ ไฟล์ที่เราสร้างไฟล์ config เอาไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง build นะครับ ซึ่งโปรแกรมนะก็จะสร้างไฟล์ที่เป็น .exe ให้เรานะครับ นะเมื่อ เสร็จสมบูรณ์นะครับนะก็จะใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะ ถูกเก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ชื่อว่า build ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มัน ล้างทิ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรันใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับ ตัว Python ที่ผมใช้อยู่เป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ในระหว่างนี้โปรแกรมก็จะ compile code ให้เรานะครับ ก่อนหน้าผมลอง PyInstaller นะครับ ซึ่งเป็นตัวแพ็กเกจที่ท่านอาจารย์แนะนำผมก่อนหน้านี้นะครับ ปรากฏว่ามันรัน YOLO ไม่ได้นะครับ ก็เลยถาม ChatGPT ต่อไปว่านอกจาก PyInstaller แล้วเนี่ย มันมีแพ็กเกจใดบ้างที่สามารถที่จะใช้งานในลักษณะเดียวกันได้นะครับ ก็พบว่าไอตัวตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้ลองแล้วก็ปรากฏว่าโปรแกรมสามารถทำงานได้นะครับนะตอนนี้โปรแกรมเนี่ย compile ถูกถูก compile เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะไฟล์ output นะครับจะอยู่ที่โฟลเดอร์ build นะครับ ซึ่งอยู่ใน directory เดียวกันกับโปรแกรมของเรานะครับเมื่อผมเข้าไปนะครับนะก็จะพบว่ามีโฟลเดอร์ย่อยอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ไฟล์นะครับที่เป็น dot exe ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองรันนะครับ ผมเข้าไปที่โฟลเดอร์ build นะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า exe นะครับ แล้วก็ run นะครับ run คำสั่ง main นะครับ main ปุ๊บนะครับ ก็จะพบว่ามีข้อความนะครับที่พิมพ์ออกมาว่า hello world เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ